สวนน้ำแบล็คเมาน์เทนหัวหิน สวนน้ำสำหรับครอบครัว บรรยากาศดี ราคาไม่แพง ปรับเปลี่ยนเกณฑ์การวัดส่วนสูงราคาบัตรสำหรับเด็ก จากเดิมสูง 140 เซนติเมตร เป็นเกณฑ์ใหม่ที่สูงได้ถึง 150 เซนติเมตร จ่ายราคาบัตรเด็กคนละ 300 บาท และเด็กเล็กสูงไม่เกิน 110 เซนติเมตร เข้าฟรี ส่วนผู้ใหญ่ราคา 600 บาทต่อท่าน
เพราะว่าเรามองว่าทุกวันนี้ครับเด็กเขาโตเร็วอะฮะบางทีเด็ก 8-9 ขวบเนี่ย ก็ยังเป็นเด็กอยู่ ทีนี้เราจะไปคิดตังค์600 บาท ซึ่งผมคิดว่ามันแพงไปนะฮะเขายังเป็นเด็กอยู่เพราะฉะนั้นเราขยายส่วนสูงให้ถึง 150 เพื่อเป็นการช่วยเหลือ ผู้ปกครองแล้วก็นักท่องเที่ยวด้วยครับว่าได้ประหยัดขึ้น ผมได้คุยกับลูกค้าคนไทยเขาบอกเออดี เพราะว่ามันก็ได้ ก็คือเขาก็ยังเป็นเด็กเขาเข้าใจก็คือช่วยเขาประหยัด ค่าเข้าเด็กวันปกตินะครับ 11 โมงถึง 17 นาฬิกาเนี่ยเด็กจะอยู่ที่ 300 บาทเราจะมีรอบพิเศษนะครับ ทุกวันเสาร์4 โมงเย็นถึง 1 ทุ่ม ราคาบัตรก็จะเหลือลด 50% ก็ผู้ใหญ่ก็เหลือ 300 เด็กก็เหลือ 150 บาท ฝากมาเที่ยวสวนน้ำ Black Mountain เยอะๆนะครับ ราคาไม่แพงนะฮะบรรยากาศดี ปลอดภัยด้วยครับ
แล้วมาสนุกด้วยกันที่สวนน้ำแบล็คเมาน์เทนหัวหินนะคะ